ความยั่งยืนก็คือนะครับเราสามารถอยู่รอดในตลาด Forex ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ต่อยอดอาชีพในการ run bot trade ได้ โลกสมัยใหม่ใช้ bot trade ในการลงทุนเราจะได้เอาเวลาไปวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากลยุทธ์การลงทุน ทั่วโลกใช้ bot trade เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่นะครับที่ใช้ bot trade ในการทำกำไรเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ EA ส่งเสริมนะให้ทุกคนได้ใช้ EA ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เสียงมาก่อนภาพนะครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับพรีนะขออนุญาตอันนี้นิดนึง เดี๋ยวปรับนี่ก่อนนะครับ ต้องปรับตลอดอะเช้าๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งใน TikTok YouTube นะครับ ดุกดิก TikTok YouTube Facebook เนอะนะครับ พบกับรายการตอนเช้าๆนะครับ เรามาดูตัวเขาเรียกว่าวอลลุ่มของตลาดนะครับ ที่จะขับเคลื่อนนะครับ ที่ได้ขับเคลื่อนความชิบหายของมันนี้ <laughs> นะครับว่าวันนี้มันจะ <laughs> ยังไงนะครับ ยกมือท่วมหัวเมื่อวานโอ้โหเกิดมาชาตินี้ไม่เคยคิดนะว่าทองคำจะลงชั่วโมงหนึ่ง500เหรียญนะคุณคิดว่าวอลลุ่มมันขนาดไหนอ่ะเมื่อวานผมนั่ง <laughs> แต่ว่าพอมันลงปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็มีการ rebound effect มาแต่ว่าโห ทั้งลงทั้งขึ้นเนี่ยลง500ขึ้น300นะครับ ก็ สนุกสนานเลยนะครับคนเทรดทองคำนะเช้านี้นะครับ spot กับ future เนาะหักลบกันเหลือประมาณ30เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ spot อยู่ที่ราคาประมาณ 5,302 นะครับตัวเนี่ยนะครับ 5,300 เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ 5,300 ประมาณ 5,300 เป๊ะๆนะครับส่วนตัว future นะครับอยู่ที่ประมาณ 5,335 นะครับห่างกันก็ประมาณ5 30 เหรียญ30 เหรียญนะทดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเนี้ยจุดเข้าเนี่ยตอนนี้ สวิงโคตรเร็วเลยนะพี่ชายใหญ่ทั้งหลายนะครับ สวิงเร็วมากพอสวิงเร็วมากตอนนี้ยังหาจุดเข้าไม่ออกเดี๋ยวนั่งนั่งรอไปก่อน แต่ผมมองว่า action แบบนี้ <coughs> นะครับ มีโอกาสที่จะเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็เล่นได้นะ นะครับ แต่ว่ายังผมยังไม่ผมชอบเฉยๆนะ ชอบที่ price action มันเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวไปดูตัว Data ก่อนดีกว่าแล้วค่อยฟันธงแล้วกันนะครับ มาดูตัว Data ในส่วนของ OI Open Interest นะครับ ต้องดูทั้ง Intraday ทั้ง OI เนอะนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะพี่นะนะครับ มาดูตัว Data OI นะครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผิดซีรีส์ป่าวะ เช็คก่อนนะครับอ่ะถูกแล้วนะครับวันศุกร์เนอะนะครับ OI มาแล้วจ้า เออนานๆทีนะเช้านี้จะได้มีอาวุธครบเครื่องนิดนึงนะครับ ในส่วนของค่า Implied Volatility นะครับ หรือว่าค่า IV ค่อนข้างที่จะกว้างนะ กว้างไปถึง 4,800 นะครับ แล้วก็โห วันนี้ IV กว้าง ถ้าถามว่าจะหลุดเปล่า หลุด 5,800 หลุดปะล่ะ <laughs> ไม่น่าหลุดนะครับ ยาวที่ไหนไปที่นั่นนะครับ ก็ราคา โอ้โห มันเล่นเหมือนรู้เลยนะครับ คือเปิดราคามา 5,400 เนี่ยนะครับ ค่าintraday เนี่ยยาวทางไหนเนี่ยคือวิ่งลงมาหา intraday เลย วิ่งลงมาที่ 3,000 5,350 5,300 ประมาณเนี้ย25เนอะนะครับ ลงมาแล้วเนี่ย 5,300 เนี่ย 5,300 พอดีเลยนะครับนี่นะครับเนี่ย คนเทรด intraday รู้ดีจัดเนอะนะครับ เราก็ไม่ทันแล้วนะ เปิดมาตอนนี้แล้วก็ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะผ่าน 5,300 รับแล้วเด้งกลับมีสูงมากนะครับถ้า 5,300 เด้งกลับมีสูงเลยนะครับณตอนนี้นะครับ ดังนั้นถ้ามองแบบนี้ 5,300 เป็นแนวรับแนวต้าน แล้วก็เป็นโซน 1 SD ด้วยนะครับ 5,300 5,400 5,500 นะครับ เป็นโซน 1 SD เลย ดังนั้นถ้าดูแบบนี้ดู intraday อย่างเดียวเนาะนะครับ ปริมาณ volume จาก intraday ตอนเช้าๆนะครับ ก็ไม่ทันแล้วเขาลงมาตาม intraday เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครเทรดตาม intraday เหมือนที่ผมสอนน่ะในคลาส IV นะครับ ก็หวานเจี๊ยบ โอ้โห เช้านี้ intraday ให้โชว์หวานเจี๊ยบนะครับ 5,300 เนาะนะครับ แต่ว่ามาดู OI นิดนึงนะครับ องค์ประกอบไม่ได้มีแค่ intraday อย่างเดียวนะครับ intraday คือตัว Data หรือว่าความสนใจในวันนั้นๆนะครับ ส่วนตัว Data OI คือปริมาณเงินจริง ๆ นะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ปริมาณเงินนะครับ ความสนใจอยู่ที่ 5,300 ผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะครับ5,300 ผ่านไหม รับอยู่ไหม แต่ ถ้าดู OI นะครับ ยาวที่ไหนไปที่นั่นเนี่ย ซึ่งไอตัวปริมาณมันอยู่ขอบขอบทั้งหมดนะครับปริมาณที่ยาวที่สุดอยู่ขอบขอบทั้งหมด อย่าโดนหลอกนะครับ อย่าโดนหลอกคือ ต้องบอกแบบนี้ว่านะครับ ผมใช้ปริมาณสัญญารวมนะครับเวลาเอา Data มาเนี่ยมันไม่แสดงเป็นฉาดแบบนี้นะมันเป็นสัญญารวมก็คือ total ซึ่งไอตัวสัญญา total เนี่ยนะครับมันไม่ได้ขึ้นแค่600มันจะขึ้นเป็นเส้นสีฟ้าบวกกับเส้นสีเหลืองย้ำเสมอนะครับว่าผมใช้ตัวปริมาณ total ของปริมาณสัญญาเนี่ยนะครับเป็นตัวบอกว่า ตรงไหนน่าสนใจไม่ใช่แค่ put option หรือว่า call option อย่างเดียวนะครับอันนี้ย้ำเลยนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าคุณมองแบบนี้คุณจะเห็นว่า เฮ้ยโซน 5,000 เท่าไหร่เนี่ย 5,100 เนี่ยโอ้ยยาวเท่ากันกับโซน 5,700 เห็นไหม 5,700 5,500 5,000 5,500 5,600 เนี่ยประมาณเนี้ยใกล้ๆเคียงโซนเนี้ยมันยาวเท่ากันซ้ายขวาเท่ากัน ไม่ใช่นะครับฝั่งสีเหลืองปริมาณ total เยอะกว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยร่วมๆ 50% ครึ่งช่วงตัว นะครับครึ่งช่วงตัวดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับนะครับ <laughs> ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ buy and หน้า sell แต่ถามว่าตอนนี้ อยู่ฝั่งเนี้ยไปทางไหนได้อีกนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ มันมีโอกาสที่จะวิ่ง rebound กลับ 5,400 ได้มันก็มีโอกาสที่จะเลือกฝั่งได้เพราะตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะบ้า sell นะครับไม่ใช่ผมจะบ้า sell คือ1 SD แล้วนะครับอยู่จุด mark up แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพักตัวอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปที่ 5,000 เนี่ยเยอะ เยอะมากๆด้วยนะครับปริมาณ put option ค่อนข้างที่จะเยอะ volume ค่อนข้างที่เยอะแต่ว่าก็ต้องบอกแบบนี้ว่าความสนใจรายวันintraday เนี่ยเขาไม่ได้ไปที่ 5,000 นะครับเขาไม่ได้ไปสนใจที่ 5,000 วันนี้นะเขาไม่ได้สนใจที่ 5,000 ย้อนดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ intraday เนี่ยเขาสนใจที่ ตรงนี้นะครับ ความสนใจของตลาดเนี่ยต้อง refresh ดูเรื่อยๆนะพี่นะครับนะครับความสนใจของตลาดเนี่ยเขายังสนใจอยู่แค่ 5,300 ดังนั้น ผมมองว่าถ้าแตะ 5,300 อีกครั้งหนึ่งหรือว่าลงมาถึง 5,300 เนี่ย มันมีโอกาสที่จะ rebound ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะไป 5,400 ได้นะครับคือ มัน พูดกันไกลจัดเลยนะครับจะก่อนพูดทีละ25 25เดี๋ยวนี้ต้องพูดทีละ100เหรียญเหรอนะครับไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับดังนั้นอ่ะลงมาอีกแล้วดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมคิดว่าตอนนี้มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะลงเข้าไปหา 5,300 สูงมากเลยคือ sell แต่ว่าพอแตะ 5,300 แล้วเนี่ยมี2 choice ให้เลือกถ้าใครรอได้นะตอนนี้ผมคิดว่ารออีกไม่นานหรอกรออีกแค่ไม่กี่นาทีอ่ะแม่งก็ลงถึง 5,300 นะถ้าใครรีบตอนนี้นะครับก็ ผมไม่เทรดแล้วนะวันนี้นะครับ แตะลงไปก่อนพอแตะลงปุ๊บเนี่ยมันกดถึง5มันพูดไม่ทันขาดคำมันชิบหายกดไม่ทัน <laughs> มันจะต้องมี reflect ขึ้นมานั้นผมคิดว่า 5,300 เนี่ยน่าจะเด้งรับอยู่นะครับนะครับไปรับ buy ที่ 5,300 เลยแล้วกันนะพี่นะ <laughs> ไม่ทันเดี๋ยวบอกให้ sell ไม่ทันแล้วนะครับ set up อยู่อ่ะทีนี้ก็ TP เท่านี้ แล้วก็ถามว่าจะงัดไกลไหมนะครับ คือ spread คือเอาแบบนี้ก่อน ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านว่าบล็อกวันนี้นะครับบล็อกมันกว้างบล็อก OI อ่ะกว้าง intraday ก็กว้าง คือเขาวางกันทีละร้อยอ่ะนะครับ ไม่ได้วางเล่นซอยถี่แบบ25 25เหมือนของเก่าอ่ะเนี่ยเห็นไหมลงไปกด5,300เลย เมื่อกี้ให้ sell ครึ่งบล็อกก็ TP ไปแล้วเนี่ยกดกล้ากด sell ครึ่งบล็อกมาเมื่อกี้ก็ได้แล้วเนี่ยนะครับคือพอลงถึง5,300ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็5,300น่าจะรับ แล้วก็เวลาเขาเด้งเนี่ย spread เนี่ยเขาไม่ได้ซอยถี่แบบ25เหรียญ25เหรียญนะครับ range มันกว้างนะครับ มันกลายเป็นว่า5,300เสร็จปุ๊บมันจะข้าม100เหรียญเลยมันจะข้ามไป5,400เลยมีโอกาสอย่างนั้นนะครับ ก็ระวังระวังนิดนึงดังนั้นก็อ่ะแบบโอ้โห <laughs> ใครกด buy มาเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับต้อง recovery เลยยังทำ setup ไม่เสร็จเลยนะครับอ่ะเล่น recovery ครึ่งเหรียญนะครับอ่ะยังไงยังทำไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะกดยังไงหาจังหวะดีแล้วกันนะครับ วันนี้เนาะนะครับอ่ะวันนี้ ให้เล่นแตะ บล็อกเด้งให้เล่นแตะบล็อกเด้งนะครับ เล่นแตะบล็อกเด้งอย่างเดียวนะครับอ่ะนะครับเนี่ยนะครับค่อยๆเล่นไปนะทีละบล็อกนะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้มันทำ setup ยังไงก็ไม่ทันนะ volume มันเร็วมากเลยนะ นะครับ ตอนนี้ future กับ spot 30 นะครับ future กับ spot 30เนอะนะครับคิดว่า5,300น่ารับอยู่นะครับ5,300น่าจะรับอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ระยะยาวๆนี่ไงเด้งเด้งขึ้นแหละนะอ่ะ และมันเร็วมากนะผมพูดตรงๆเลยนะ ผมก็ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ ที่เวลามันวิ่งทีเนี่ย วิ่งทีละ100เหรียญ50เหรียญนะครับ เทรดเลเวล rate สูงๆปรับขนาดหลอดลงนิดนึงก็ได้นะครับ ไม่งั้นกดไม่น่าทันนะครับนะผมคิดว่าน่าจะ rebound ขึ้นนะครับเช้านี้ผมคิดว่าน่าจะ rebound ขึ้นเล็กน้อยนะครับ5,300จุดสนใจของตัวสัญญาเนี่ยน่าจะรับอยู่ แล้วก็ถามว่ามองไปไกลขนาดไหน ผมมองไปไกลถึง5,400เลยนะ มีโอกาสที่จะกลับ5,400นะครับ แต่ว่าตัวปริมาณเงินของตัว OI นะครับ เดี๋ยวบอกโซน squeeze ให้เลยก็ได้เนาะนะครับ ปริมาณเงินตัว OI อยู่ข้างล่างอยู่เลย ดังนั้นวันนี้นะครับ ถ้าพูดตามภาษาแม็กแพนแล้วกันนะครับ แต่5,400 5โซน5,400ปึ้ง น่าจะเป็นจุด1 SD แต่54เสร็จปุ๊บผมคิดว่าน่าจะไหลลงนะครับ ไหลลงเป้าหมายอยู่ที่ไหน เป้าหมายผมคิดว่าน่าจะอยู่5,100 5,000ปิด5,000 5,100จุดเนี้ยนะครับเป็นโซน OI ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับคือ Max Pan เขาพยายามจะขึ้นขึ้นขึ้นมาเนาะตอนนี้ Max Pan ซีรีส์หลักยังอยู่ต่ำกว่า5,000อยู่เลย ยังอยู่มา 4,800 4,700อยู่เลยนะครับดังนั้นตอนนี้ Max Pan ของตัวซีรีส์วันตอนนี้นะครับคือ Max Pan เนี่ยคือจุดดุลยภาพระหว่าง Put Option กับ Call Option ที่มันมาชนกัน การที่จะให้ราคาเนี่ยเจ้ามือเจ็บตัวน้อยที่สุดเนี่ยต้องดึงเข้าหา Max Pan ให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมคิดว่า 5,000วันนี้ถ้าจบ 5,000 ได้ก็ดีเดี๋ยวใกล้เคียงที่สุด ดังนั้นก็แนวโน้มมันคือหน้า sell นะครับ แต่ว่าถ้าเราเทรดสั้นๆเนี่ย action to action ต่อบล็อกสำคัญมากนะครับ โอ้โห ไม่ทัน <laughs> อะไรวะ <laughs> action to action ต่อบล็อกค่อยๆเล่นหน่อยนะครับประมาณนี้ เทรดไม่ทันเลยทำ setup ยังไงก็ทำ setup ยังไงก็ไม่ทันนะครับ แล้วยังไงดีวะนะครับจะบอกให้ sell ไปที่ 5,200 ก็ <laughs> อ่ะดังนั้นเช้านี้เทรด นะครับค่า max plan มันอยู่ข้างล่างอ่ะนะครับจะเทรดยังไงดีล่ะนะครับผมก็ยังแนะนำว่าอ่ะกลุ่มนักเทรดอย่างเงี้ยเทรดตามบล็อกแล้วเด้งเห็นไหมมันแตะเมื่อกี้ปึ้งเด้งแตะ 5,200 เด้ง 5,300 เด้งยังไงก็อ่ะทำอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วกันนะทำ setup ตอนนี้ไปมันก็ไม่ทันเกมแล้วแหละนะครับอ่ะ อย่างเงี้ยอ่ะ นะครับเนี่ยค่อยๆเล่นไปนะครับแตะแล้วงัดแตะแล้วงัดแล้วก็เล่น follow ไปถ้าใครคิดว่ามือเร็วพอนะตอนนี้นะครับ ใช้ EA ช่วยก็ดีนะครับหรือว่ามีสติในการเทรดก็ดีนะครับอ่ะถามว่าจุดงัดจะอยู่ที่ไหนถ้า 5,300 รับไม่อยู่มันต้อง squeeze แล้วแหละนะครับถ้ามัน squeeze อย่างนี้ปุ๊บ เอาละตอนนี้ถ้ามัน squeeze อย่างนี้นะผมมองว่า ไม่ต้องงัดแล้ว นะครับไป 5,200 ไปนะครับนะไม่ได้ว่าเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะนะครับคือ max plan เขาขึ้นมาแล้วอ่ะนะครับเนาะนะครับถ้าหลุดมาขนาดนี้เนี่ยถ้าคุณเร็วพอนะครับผมคิดว่าตอนนี้ 5,200 แล้วแหละนะครับนะ <laughs> นะครับเพราะว่าวิ่งทีละร้อยอ่ะวิ่งบล็อกละร้อยอ่ะหลุดมาครึ่งทางอ่ะยังไงก็ถึงอีก100อ่ะทันไหมล่ะตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะได้แต่ดูอย่างเดียวนะครับคือวาง strategy วางแผนอะไรไม่ได้เลยอ่ะดูไป ตอนนี้มันวิ่งทีละบล็อกมันคือมันจะพยายามจะกระโดดทีละร้อยทีละร้อยอ่ะ ครึ่งทางมันจะไม่นับเลยนะมันจะนับเป็นร้อยแล้วก็ร้อยตอนนี้ 5,200 รอได้เลยนะครับนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเช้านี้น่าจะเละเทะอยู่อ่ะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวราคาสัญญาตัวเงินอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับราคาพยายามจะดิ่ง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 ดังนั้นเทรดตามบล็อกงัดยังมี action อยู่นะถ้าทันนะครับ เทรดตามบล็อกแบบนี้ปึ้ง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 เนี่ยเห็นไหมแตะบล็อกแบบนี้แล้วเด้งแตะบล็อกแบบนี้แล้วเด้งแตะบล็อกแบบนี้แล้วเด้งแล้วพยายามเทรดบล็อกละร้อยนะครับประมาณนี้เลยนะดังนั้นเช้านี้ ถ้า action เป็นอย่างนี้นะผมมองว่า sell ไปที่ 5,200 แล้ว 5,200 มีโอกาสรับถ้ายังลงอีกถ้ามันหลุดสักประมาณ 5,225 5,250 คุณมองไปที่ 5,100 แล้วค่อยงัดรับ ใช้ทีละ25ไม่ทันกินแล้วนะครับใช้ที25ไม่ทันกินปกติใช้บล็อกทีละบล็อกทีละบล็อกใช่ไหมนะครับบล็อก25ตอนนี้ไม่ทันกินเขาเล่นบล็อกละ100นะครับวันนี้บล็อกละ100เลยนะครับเห็นไหมนี่ 5,200 รอแล้วไอ้ชิบหาย <laughs> ผมไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าผม live stream อยู่พูดอยู่อยากจะกดแต่มันไม่ทันตังค์ไม่มีนะครับอ่ะก็ไปรอที่ 5,200 เลยเนาะแล้วก็ถ้าหลุด 5,200 แล้วไม่อยู่หรือว่าไหลลงมาที่ 5,175 เนี่ยนะครับก็หลุดไปอีก100นะครับอ่ะประมาณนี้เช้านี้เละอยู่เหมือนกันนะทำ setup ไม่ถูกเหมือนกันนะครับไม่รู้จะวางยังไงนะครับนะ ก็เห็นคร่าวๆก็จะรู้แล้วว่ามันกระโดดทีละร้อยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกที วันนี้นะครับนะครับ เจอกันอีกทีวันนี้ตอนเย็นตอนเย็นนี้น่าจะแรงๆอยู่นะครับก็เช้านี้ขอให้ท่านเทรดจะมีสติแล้วกันนะครับ volume มันแรงนะครับเทรด recovery มือต้องเร็วขนาด recovery 10 เหรียญนะครับมือต้องเร็วนิดนึงนะครับเจอใครดีตอนเย็นเช้านี้มองไปที่ 5,200 นะครับแล้วก็ rebound นะครับถ้าเล่นแบบงัดทีละบล็อกทีละบล็อกได้มี action ตลอดนะครับแต่จะทันหรือเปล่านะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับดังนั้นเช้านี้ตัวเงินอยู่ฝั่งข้างล่างหมดเลยนะครับดูจากตัว OI นะนี่นะครับเนี่ยตัวเงินอยู่ฝั่งข้างล่างหมดเลยต่ำกว่า 5,300 5,400 ทั้งนั้นอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยนะครับ max pain อยู่ประมาณ 5,000 5,100 นะครับนะประมาณนี้นะครับจบใกล้ๆ 5,000 สวยที่สุดวันนี้เจ้าชอบนะครับส่วน Intraday OI นะครับตอนนี้ ผมวิเคราะห์ให้ไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทันหรอกนะครับวิเคราะห์ว่างัด 5,300 งัดเด้งขึ้นมาครึ่งบล็อกเห็นแทบตาเห็นแทบไม่ทันนะครับแล้วก็ลงพูดเลย recovery อย่ารอดแต่ว่าถ้าไม่ recovery เนี่ยนะครับก็ไม่ทันอยู่ดีนะครับดังนั้นเช้านี้ก็มองไปที่ sell ถ้าหลุดมาขนาดนี้แล้วนะครับก็ เปลี่ยนหน้าเล่นแล้วนะครับต้องมองไปที่ sell ที่ 5,200 ก่อนลุ้นว่า 5,200 จะรับอยู่ไหมนะครับลุ้นว่า 5,200 จะรับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่หลุดลงมาที่5เหรียญไป 5,100 อีกรอบนึงนะครับ นี่เป็นไง อยู่ไหมนะเห็นนะตามที่บอกเลยไม่ทันขาดคำเนาะนะครับตลาดแบบนี้ใครนอนทับมือไว้ได้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าใครคิดว่ามือไม่เร็วพอนะครับเจอกันที่ตอนเย็นนะครับเช้านี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดการขออภัยด้วยนะครับตัวเงินอยู่ต่ำอยู่โซน 5,000 ทั้งนั้นเลยใครมอง sell ก็ได้นะครับใครไม่มอง sell หรือว่าเทรดกับ mean คุณก็ต้องรับงัดแบบนี้แบบนี้นะครับวันนี้ทำ setup ให้ไม่สวยนิดนึงเนาะนะครับเพราะว่า เส้นนี้ไม่ได้นะครับมองแบบนี้มองทีละโซนงัดทีละโซนงัดนะครับนะงัด 5,200 แตะ 5,200 เด้ง แตะ 5,175 งัดแตะ 5,225 งัดนะครับน่าจะสวยที่สุดและสำหรับการเล่นตอนนี้เนอะนะครับเทรนระยะยาวไม่ได้มองขึ้นนะครับมองบาร์ มอง sell อย่างเดียวมองหา max pain คนเทรดด้วย option จะมองหาค่า max pain เสมอนะครับ max pain อยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่นะครับเส้นสีเหลืองน้ำเค็มกับน้ำจืด ชนกันนะครับอยู่โซนไหนโซนนั้นแหละคือ max pain นะครับคร่าวๆนะครับ max pain คำนวณเอง จะคำนวณได้ไม่เป๊ะเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้มี Data ครบๆเนี่ย max pain มันจะไม่เป๊ะแต่ว่าถ้ามองด้วยตาคร่าวๆเนี่ยก็จะเดาได้ว่าโซนไหนคือโซนที่มีดุลยภาพที่ดีที่สุดแล้วตัวเจ้ามือจะเจ็บตัวน้อยสุดนะครับเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เจอกันอีกทีตอนวันนี้ตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็เรียกว่า25ไม่มีความหมายแล้วพวกแม่งวิ่งบล็อกละ100 <laughs> นะครับเช้านี้ขออนุญาตตัวลาไปก่อนบ๊ายบายทุกท่านสวัสดีครับ 5,200แล้วนี่ไง5,200แล้ว <laughs> เทรดไม่ทันเลยว่ะเนี่ย